สวัสดีค่ะ
สบายดีสำบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามช่องบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเนาะมื้อนี้น้องปิ้นกับน้องที่เอวก็เข้าสวนอีกแล้ว หาหยังกินข้าวมื้อนี้เราสิมาเก็บแนวกินที่สวนเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าน้องปิ้นกับน้องที่เอวสิเฮ็ดเมนูอีหยังไปะเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยกดเดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ้นจะเป็นคนตัดให้น้องที่เอวเป็นคนเก็บเนาะ
แม่ทัก
นี่มะเขือเอา
นี่ล่ามดอกใหญ่เลย
จับเด้อเดี๋ยวแม่ตัดให้เด้อ
ได้เลยอยากได้หน่อย
โอเค
ถ้ามันใหญ่เราค่อยเอาแบบแบบนี้เหรอ
ป้าจับให้ป้ากับลุงเบิ่งดูหั่น
เห็นไหมแม่
จ้ะหน่วยใหญ่แถยาวแถยกขึ้นเบิ่งดูหั่น
มันว่าพริกกับหมักถั่วเลยอะ
เฮ้ย บ่ป้าเดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือกันอีกเนาะ
ว่างบ่ไหวนี่มันเหรอ
เดี๋ยวถ้าเก็บเด้อปล่อยเลยลูกนี่เดี๋ยวมื้อนี้เราสิไปเฮ็ดเมนู เดี๋ยวค่อยไปบอกเนาะว่าเราสิเฮ็ดเมนูหยังเดี๋ยวเราเก็บมะเขือกัน
ตำมาหู
ตำมะฮุ่งอย่างไรลูกเก็บมะเขือไหมเราสิได้เมนูหยังถ้าไปชมเลย
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย
ป่าเดี๋ยวย่างไปพุ่นลูกถอยไปเบิ่งด้วยทางหลังโอเคพี่น้องถามมาว่าน้องปิ้นคือบ่เห็นอันต้นมะเขือเทศว่าซั่นน้องปิ้นปลูกอยู่เนาะกำลังดอก พอดีมื้อนั้นน้องปิ้นบ่ได้ถ่ายเบิดว่าในสวนมีอีหยังแหน่
แม่
จ้า
มันเด็ดหมกไป
มักแตงยังน้อยอยู่ใหญ่บ่ทัน
ได้ข้างหลังนี่หลังไม่เห็น
<laughs> จะย่างไปพุ่นลูกพี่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 อันนี้ก็เป็นน้องปิ้นเอาไม้ไผ่มาสานเนาะสานเมื่อวานนี่แหละนี่ต้นมักบวบ
แม่นี่เด็มนะ
เอาให้ต้นมักบวบขึ้น
มะเขือเทศ
อันนี้น้องปิ้นก็ลงทั่วภูมักทั่วภูมากอย่างละลายแนวอยู่น้องปิ้นลง
เขือเทศ
นี่แหละ
สวย
พาไม้ไผ่เมื่อวานนี้สาน ต้นมะบวบ ให้มันขึ้นไปนี่เลย
ไปล่างนี่
จะไปลามเย็นในนั่นเลย เดี๋ยวเก็บมะเขือนี่กันลูก
แม่เมื่อกี้เราเห็นมะเขือเทศ
อันนี้ก็มีมะเขือเด้พี่น้อง แต่ว่าใบมันหลายมันเลยบ่เห็น
นี่ดิ
โอเค
ลูกนี่
เดี๋ยวแม่จะเอามะเขือเขียว เอามะเขือเขียวนำผสมกันเนาะ อืม อืม พูดลูกลูกนึงอยู่พุ่น
เอาให้แน่ แม่มึงดิลูกนึง
จ้ะ ได้ปะ
ได้
จ้ะปะ
อีกลูกนึง
พอแล้วลูกย่างไปพุ่นเอาลูกพุ่นวันนี้ เดี๋ยวไว้มันแก่
เอาสองอันไปเลย
โอเคโอ้ระวังลื่น
แม่ แม่มึงเห็น
นี่นี่นี่ต้นทางหน้าอีล่านี่ ต้นนี้ก็มีหมากเด้อ
นี่หมาขดไง
นั่น ไปวันนี้
อันนี้ก็มีได้แม่ต้น
จ้ะ ใช้โอ้ต้นนี้ก็มีอยู่นะ โอเค สวนผักยามมื้อแลงยามอันโอ้ยามมื้อเช้าบ่ผิด <laughs> ยามมื้อแลง นี่ล่ะ
แม่ มะเขือเทศ
อันนี้ก็เป็นตะไคร้ น้องปิ่นเฮ็ดเอาเมื่อวานนี่ล่ะสานเอา
นี่
นี่แนวเขาได้ได้มะเขือ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิไปเฮ็ดเมนูให้เบิ่งเนาะว่าเฮ็ดเมนูอิหยัง มะเขือในสวนเนาะนี่แหละ
หมา
นะน้อยใหญ่ยาวคัก ไป เดี๋ยวเราไปส้มตอนเฮ็ดเลยเนาะ นี่เมนูของเรา มื้อนี้ก็น้องปิ่นสิซุปมะเขือ ซุปมะเขือใส่เห็ดเฟือง ที่น้องปิ่นไปเก็บมาจากสวนเนาะที่พาพี่พาน้องไปเก็บมาจากสวน แนวเราสิใส่ก็จะมี มะเขือ มีเห็ดเฟือง มีปลาทู มีหมักเผ็ด มี หอมแดงกระเทียม เดี๋ยวให้นางเอกน้อยมาตำให้ <laughs> เห็ดเฟืองกับปลาทูน้องปิ้นซื้อมาจากตลาดเนาะบ่ได้ปลูก เห็ดเฟืองบ่ได้ปลูกเอา ซื้อมาจากตลาด จ้า
อยากตาม
อยากตำ โอเค เดี๋ยวให้นางเอกน้อยตำให้ เดี๋ยวน้องปิ้นตำมักพริกก็เนาะมันจะกระเด็นเข้าตาน้องเที่ยว
เพราะว่ามันแสบตา
จ้ะ
แม่อันนี้แม่ปาด้วยไหหลาเหรอ
โอเค เดี๋ยวให้น้องทีเอลเป็นคนตำ เดี๋ยวน้องปิ้นให้น้องทีเอลตำท่าเนาะ <laughs> ตำให้เป็นเด้อ
จ้า โคตรเหนียวเลย ขอเอาช้อนออกมาวางไว้นี่ได้บ่แม่
เกือบลืมแนวแซ่บพี่น้อง <laughs> หากนไปคั่วมาเมื่อกี้นี่แหละเกือบลืม น้ำปลาแดกที่เราขาดบ่ได้เนาะ คันบ่ใส่มันสิบ่นัว
ใส่เนี่ย
อืม
นี่เหรอ
พอเดี๋ยวเราซิมกันมันสิเค็มเนาะ
ถ้าใส่หลายมันเข้ม
จ้ะ
ใส่หน่อยเดียวมันบ่เข้ม
นี่
แม่อันนี้หมากเนี่ย
ผักหอม
เอารักหมาก แล้วนี่ล่ะ
ใบมิ้นผักหอมลาบเอ้ย
ผักหอม อันนี้ใบ
หืม
อันนี้ใบ
ใบมิ้น
อีลาคือได้กินเหมือนขมเลย
ไปเอาซ้อนให้แม่ซิมด้วย ตอนนี้เราก็ตำแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพร้อมกินแล้วตอนนี้ เดี๋ยวน้องปิ้นขอซิมก่อน อืมแซ่บแล้วซิมบ่
ชิม <laughs> เผ็ดบ่
เผ็ดหน่อยๆเอาชิม
<laughs>
<laughs> เที่ยวบ่กล้าซิม โอเคบ้านเดี๋ยวเราตักไปกิน ซุปมะเขือใส่ปลาทูใส่เห็ดเฟือง เมนูของเรากันแล้วแล้วนะน้องปิ่นตำแล้วแล้วพร้อมกินเลย อันนี้ก็ผัก ผักหอมลาบนี่ มากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องบัดนี้ น้องเที่ยวก็ได้ทอดไข่ กินข้าวซุปมะเขือนำกันเด้อ
นั่งบ่ได้
เดี๋ยวนั่งกันละลูก อืมแซ่บ
แซ่บแล้วแม่
อ่ะ
เรียกจะแซ่บ
แซ่บแซ่บ ทอดไข่บ่ ปาก โอเคเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้กะน้องปิ้นกับน้องเที่ยวกะลาไปซ้ำนี่เนาะ สบายดี